เมื่อแม่ชีสาวสวยต้องโดนซาตานทดสอบจิตใจ เธอจะสามารถหักห้ามกิเลส ตัณหา แรงปรารถนาและความต้องการของตนเองได้หรือไม่ สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง Satanico Pandemonium หนังเปิดตัวที่มาเรีย แม่ชีสาวสวยกำลังเดินชมนกชมไม้อย่างมีความสุข จู่ๆเธอก็ได้พบชายหนุ่มคนหนึ่ง ยืนเปลือยกายอยู่ตรงหน้า อุตตะ เห็นแล้วก็ใจเต้น ทำเอาเธอตกใจรีบวิ่งออกมาสารภาพบาปต่อพระเจ้าว่า หนูไม่ได้ตั้งใจดูนะคะ เขามาเอง แล้วมาเชโลก็เข้ามาชวนมาเรียไปดูลูกแกะแรกเกิด ด้วยความที่เธอมีความรู้ทางการแพทย์จึงบอกมาเชโลว่า หากแกะไม่สบายสามารถบอกเธอได้ทุกเมื่อเลยนะ ตอนนั้นเองชายหนุ่มคนเดิมก็เอาแอปเปิลมาให้มาเรีย พอเธอเห็นเขาก็ใจสั่นรีบวิ่งหนีกลับไปที่โบสถ์ ซึ่งในโบสถ์แห่งนี้ก็จะมีแม่ชีตัวร้ายคนหนึ่ง คอยหาเรื่องกลั่นแกล้งแม่ชีคนอื่น โดยเฉพาะสองแม่ชีผิวสี ขณะที่เหล่าแม่ชีกำลังร่วมทานอาหาร มาเรียก็หันไปเห็นชายคนนั้นปรากฏกายขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับทิ้งแอปเปิลเอาไว้ที่หน้าต่าง ทำให้เธอตกใจมาก หลังมื้ออาหารมาเรียก็สังเกตเห็นท่าทางที่ผิดปกติของแม่ชีผิวสี เธอจึงตามเข้าไปถามว่าเป็นอะไรจ๊ะ แม่ชีผิวสีก็บ่นว่าหนูอยากตาย หนูอยากตาย ตั้งแต่เกิดมาชีวิตก็ถูกใช้งานเยี่ยงทาส ทำอะไรก็ผิดไปหมด เพราะเกิดมาเป็นคนผิวดำ หนูอุตส่าห์บวชมาเป็นแม่ชีเพื่อหวังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม มาเรียจึงปลอบใจว่าการตายไม่ใช่หนทางแก้ปัญหานะ ตอนนี้เรามีพระเจ้าอยู่ข้างกาย เมื่อกลับมาที่ห้องขณะที่มาเรียกำลังสวดมนต์ถึงพระเจ้า ภาพของพ่อหนุ่มคนนั้นก็ยังคงวนเวียนอยู่ในจิตใจ มาเรียรู้สึกผิด อุ๊ย นี่ฉันคิดอะไรเนี่ย บาปจุง จึงถอดเสื้อผ้าออก ใช้เชือกฟาดตัวเองเพื่อเป็นการไถ่บาป ซึ่งฉากนี้ผมต้องขอเซ็นเซอร์นะครับ แต่สักพักสองแม่ชีก็เข้ามาบอกมาเรียว่า ตอนนี้วัวกำลังป่วย หัวหน้าแม่ชีเลยให้มาตามมาเรียไปดูอาการของมัน เธอจึงรีบไปดูอาการของวัว และทำยาให้มันกิน พอมันเริ่มมีท่าทางดีขึ้น มาเรียก็บอกให้แม่ชีอีกสองคนไปนอนซะ เธอจะเป็นคนนอนเฝ้ามันที่นี่เอง ขณะที่มาเรียกำลังหลับ ชายคนเดิมก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วโยนแอปเปิลทิ้งลงบนพื้น พอมาเรียตื่นขึ้นมาเห็นแอปเปิลก็ตกใจ เพราะรู้ว่าเป็นของใคร มาเรียรีบกลับมาที่ห้องตั้งใจจะรีบเปลี่ยนเสื้อผ้า โดยไม่รู้ว่ามีแม่ชีอีกคนแอบอยู่ในห้อง พอหันมาเห็นมาเรียจึงถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าจ๊ะ ซึ่งเธอก็บอกว่ามีเรื่องอยากจะสารภาพให้มาเรียฟัง ได้โปรดชีวิตของฉันอยู่ในมือของคุณ ในตอนแรกมาเรียบอกให้ไปปรึกษาหัวหน้าแม่ชีจะดีกว่าไหม แต่เธอก็ยังคงยืนยันว่าเรื่องนี้ต้องมาเรียเท่านั้น มาเรียจึงยอมรับฟัง แม่ชีคนดังกล่าวบอกว่าเธอหลงรักมาเรียมาโดยตลอด แล้วเธอก็พยายามจะออดออดจักกิ้งแกลดกับมาเรีย แต่จู่ๆเธอก็กลายเป็นพ่อหนุ่มหล่อคนนั้น ซึ่งผมต้องขอเซ็นเซอร์ฉากนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันสแวกแกลดจนเกินไป เขาบอกว่าตนเองมีชื่อว่าลูซิเฟอร์ เขาอยู่ในทุกที่เพียงแค่มาเรียคิดถึง ลูซิเฟอร์ก็จะมาหาเธอได้ทุกเมื่อ เหตุการณ์คืนนั้นยิ่งทำให้มาเรียเกิดอาการหัวใจว้าวุ่น ในขณะที่แม่ชีทุกคนกำลังสวดมนต์ต่อพระเจ้า ก็มีเพียงแต่มาเรียคนเดียวที่เห็นรูปนั้นเป็นซาตาน บ่ายวันหนึ่งมาเรียได้แวะมาหามาเชโล เธอพยายามยั่วยวนเขา แต่ดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มคนนี้จะไม่ได้สนใจอะไร มาเรียจึงแกล้งแซวมาเชโลว่ามีแฟนแล้วใช่ไหมอ่ะ มาเชโลก็ตอบว่าสาบานได้นะว่าไม่มีจริงๆ แล้วมาเรียก็พยายามจะออดออดจักกิ้งแกลดกับเขา แต่มาเชโลก็แบบไม่ใส่ใจ อารมณ์แบบอย่ามายุ่งกับกู ในระหว่างมื้ออาหารมาเรียก็ตกใจอีกแล้ว เพราะเธอเห็นภาพหลอนเป็นงูอยู่ในแก้ว เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้มาเรียรู้สึกเครียดจนอยากจะฆ่าตัวตาย ทว่าแม่ชีเคเมนเซียได้แวะมาหาที่ห้องพอดี เธอต้องการให้มาเรียช่วยรักษาหัวไหล่ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยกิเลสตัณหาที่ครอบงำจิตใจ มาเรียจึงพยายามจะมีความสัมพันธ์กับเธอ แต่เคเมนเชียก็ขัดขืนไม่ยินยอมรีบหนีออกไปจากห้อง แล้วหัวหน้าแม่ชีก็เข้ามาถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เพราะเห็นเคเมนเชียวิ่งหนีออกมา มาเรียจึงโกหกว่าเคเมนเชียกำลังป่วยค่ะ ซึ่งหัวหน้าแม่ชีก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ และรู้สึกว่ามาเรียกำลังมีเรื่องบางอย่างปิดบังอยู่ แต่มาเรียก็บอกว่าเปล่านะคะ หนูไม่มี ถ้าไม่มีอะไรแล้ว หนูขอตัวไปสวดมนต์อวยพรให้เคเมนเชียหายไวๆนะคะ ในคืนนั้นมาเรียเดินมาเห็นแม่ชีผิวสีกำลังคิดจะผูกคอฆ่าตัวตาย ซึ่งในหนนี้มาเรียไม่ได้คิดจะห้าม แถมยังเป็นคนลงมือผลักแม่ชีผิวสีตกลงมาจากโต๊ะด้วย แล้วมาเรียก็มาที่บ้านของมาเชโล โดยโกหกคุณยายว่าเธอได้ยินข่าวว่ามาเชโลป่วย เลยแวะมาเยี่ยม ยายก็บอกว่าเขาสบายดี แค่ทำงานเหนื่อยจนเพลียหลับไป แล้วยายก็ชวนมาเรียเข้ามาภายในบ้าน เธอมองดูมาเชโลด้วยสายตาที่อยากจะกลืนกิน และเมื่อเห็นว่าคุณยายหลับ มาเรียจึงรีบถอดเสื้อผ้าออก พยายามจะมีความสัมพันธ์กับมาเชโล แต่เมื่อเขาได้สติก็เกิดการต่อสู้ขัดขืน จึงถูกมาเรียใช้มีดแทงจนตาย แต่พอมาเรียหันมาอีกทีก็ปรากฏว่าคนที่ถูกแทงกลายเป็นคุณยาย มาเรียตกใจมากทำเทียนตกลงบนพื้น ทำให้บ้านทั้งหลังถูกไฟเผา เธอรีบกลับมาที่ห้องดื่มเหล้าจนเมามาย แล้วเห็นว่ามือของตนเองนั้นถูกแผดเผาไปด้วยบาปที่ได้ลงมือฆ่าคน จนต้องรีบเอามือไปแช่น้ำ ขณะที่มาเรียกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เลอะคราบเลือด มาเรียก็นึกขึ้นมาได้ว่าสร้อยคอประจำตัวของเธอนั้นถูกมาเชโลดึงไป เพียงชั่วครู่ก็มีแม่ชีสองคนเข้ามาแจ้งข่าวการเสียชีวิตของมาเชโลแล้วยายของเขา มาเรียก็ตอแหลว่าโอ้ไม่นะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย สองแม่ชีเล่าว่าเกิดเพลิงไหม้ขณะที่พวกเขาหลับ ชาวบ้านพยายามช่วยแต่ก็ไม่ทัน มาเรียจึงถามถึงที่อยู่ของศพ พอรู้ว่าตอนนี้ศพอยู่ที่นี่ มาเรียก็ขอให้เธอได้อยู่กับศพตามลำพัง เพื่อจะสวดส่งวิญญาณให้ทั้งสองไปอย่างสงบ เมื่อมาถึงศพมาเรียก็ไม่รอช้ารีบเอาสร้อยคอออกจากมือของมาเชโล แต่ดันถูกหัวหน้าแม่ชีพบเห็นเข้าพอดี มาเรียตกใจรีบหนีกลับมาที่ห้อง ซึ่งหัวหน้าแม่ชีก็ตามเข้ามาต่อว่ามาเรีย และบอกว่าจะทำการไต่สวนเรื่องที่เกิดขึ้น มาเรียบอกว่าหนูไม่รู้ว่าคุณพูดถึงอะไร หัวหน้าแม่ชีก็บอกว่าอย่ามาทำไร้เดียงสา พระเจ้าจะต้องลงโทษสิ่งที่เธอทำ ซึ่งมาเรียก็ตอบกลับว่าเธอไม่กลัว แม้แต่นรก และบอกหัวหน้าแม่ชีว่าตอนนี้ปีศาจอยู่ในตัวเธอ มันมีอำนาจเหนือกว่าพระเจ้า หัวหน้าแม่ชีฟังแบบนั้นก็ทนไม่ไหวตบสั่งสอนไปหนึ่งดอก โดนไปทีหนึ่งทำให้มาเรียพอจะเริ่มตั้งสติได้ แต่จู่ๆก็มีเชือกเส้นหนึ่งปรากฏขึ้นมาบนมือของมาเรีย เธอใช้เชือกเส้นนั้นรัดคอหัวหน้าแม่ชีจนเสียชีวิต มาเรียรีบใช้ผ้าห่อศพ และนำร่างหัวหน้าแม่ชีไปเก็บในโลงศพที่อยู่ชั้นใต้ดินของโบสถ์ แล้วเธอก็กลับไปหาคนอื่นๆ ทำเหมือนไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น จากนั้นเหล่าแม่ชีก็เริ่มทำพิธีศพให้แก่สองยายหลาน เพื่อส่งวิญญาณพวกเขาไปสู่สวงสวรรค์ แต่ในระหว่างการฝังศพ มาเรียก็ได้เห็นมือที่ถูกเผาไหม้กำลังขุดดินอยู่ ทำให้เธอตกใจวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต หลังจากที่มาเรียล้มลง เธอก็บอกกับพระเจ้า เธอเกรงว่าตนเองจะต้องตกนรก แล้วขอให้พระเจ้าช่วยเหลือบุตรสาวคนนี้ด้วย มาเรียคุกเข่าสวดวิงวอนต่อพระองค์ ขอร้องอย่าได้ทอดทิ้งเธอ แต่กลับเป็นลูซิเฟอร์ที่มาแทน เขาบอกว่าจะช่วยเหลือและทำให้มาเรียมีความสุข ด้วยการให้เธอได้เป็นหัวหน้าแม่ชี แต่มาเรียก็ปฏิเสธ พร้อมกับบ่นว่าเขาตั้งใจจะเปลี่ยนเธอให้เป็นปีศาจ ลูซิเฟอร์จึงขู่ว่าเหล่าแม่ชีกำลังมาที่นี่เพื่อจะสอบสวนเรื่องราวทั้งหมด แล้วมาเรียก็จะต้องโดนทรมานอย่างแสนสาหัสก่อนจะถูกฆ่า ซึ่งเธอยังคงยืนยันที่จะรับผลกรรมและไล่ลูซิเฟอร์ไป แต่พอเขาจากไป มาเรียก็เกิดเกรงกลัวผลของการกระทำ จึงตกลงรับข้อเสนอขอร้องให้ลูซิเฟอร์กลับมาหาเธอ เหล่าแม่ชีเดินทางมาถึงอย่างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วเลือกให้มาเรียเป็นหัวหน้าแม่ชีคนต่อไป เพื่อนำพาทุกคนไปสู่พระเจ้า มาเรียก็บอกว่าในเมื่อเป็นความต้องการของทุกคน เธอจะรับตำแหน่งนี้ก็ได้ พอกลับมาที่โบสถ์มาเรียก็เห็นเหล่าแม่ชีกินอาหารเต้นรำหาความสุขกันอย่างเต็มที่ โดยปราศจากความสำรวม แล้วลูซิเฟอร์ก็บอกให้มาเรียไปร่วมสนุกกับทุกคน แต่จู่ๆเธอก็ถูกเหล่าแม่ชีกระหน่ำเอามีดแทงจนตาย ผ่านการเฝ้าดูอย่างมีความสุขของลูซิเฟอร์ แล้วคราบเลือดก็จางหายไป แม่ชีได้มาดูมาเรียที่หน้าห้อง พบว่าเธอได้จากไปอย่างสงบ โดยที่ความจริงนั้นไม่มีใครเสียชีวิตเลยแม้แต่เพียงคนเดียว แล้วหนังก็จบลงที่ลูซิเฟอร์